ทำไม ชาติหนึ่งเกิดหนเดียวเลยเหรอ
ก็พอหาดินแดน snow ยากนะลูกนะต้องเข้าใจ สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Minecraft Deadly World แหมก็อยู่กับแกเลยนะเจ้าเขียว <laughs> แกจะมาหาฉันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ไอ้นั่นก็ดินแดนแปลกใหม่เฮ้ยเราอยู่ท่ามกลางตรงนี้เราต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าดินแดนระหว่างตรงนั้นกับตรงนี้มันมีอะไรแตกต่างกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปโดอันนี้ก่อนครับ ฟักทองก่อนครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยจะได้มีสโนวีกลับมาดูแลบ้านของเราแล้ว <laughs> แต่ทำไมที่นี่มันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้เฮ้ยถ้าเกิดโอ้โห ปลาหมึกเต็มเลยเดี๋ยวเราตีไป4อันทำไมได้มาแค่2อะลูก อ๋อ Jack O'Lantern ครับกับ pumpkin นะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตรวจสอบที่นี่ก่อนครับเผื่อมีอะไรแปลกใหม่บ้างหวังว่าคุกกี้คงไม่ตามมานะแต่คุกกี้จะมาตอนกลางคืนนะครับแต่เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่มันอะไร ต้นไม้ผีสิงครับผู้ชมครับอาจจะเอ้ย กลัวเข้าไปใกล้ๆแล้วมากัดตีแล้วมีอะไรป่ะไหนลองตัดสิ เฮ้ย รู้สึกว่าเป็นหน้าเลยครับเป็นหน้าต้นไม้เลยนะฮะชื่อว่า Spooky Wood ครับพอตัดได้คือ Spooky Wood เลยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหที่นี่น่ากลัวจริงๆครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยถ้าเป็นกลางคืนจะเป็นยังไงเฮ้ยจะมีตัวอะไรโอ้ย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 โอ้โหเขาเล่นเลยเขาเล่นเลยเดี๋ยวพี่กลางไม่ยอมเฮ้ยเดี๋ยวเล่นกลางวันแสกๆแบบนี้เลยเหรอมันจะดีเหรอ คนหัวล้านๆอย่างผมไม่เหมาะต่อการเจออะไรที่แบบหัวล้านๆเหมือนกันด้วยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแอโอ้ยโอ้ยมันวุดนักวิจัยเหนือธรรมชาติอย่างผมต้องค้นพบอะไรที่แปลกใหม่นะครับผมโอ้โหม่วงโอ้ยม่วงเลยโอ้โหม่วงเลยอยู่นี่ก็เทาอยู่นี่ก็ม่วงอ่ะมืดเทามืดเทามืดเทาดินแดนนี้จะเป็นดินแดนอะไรกันโอ้โห ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจจังเลย ทำไมหน้าตามันคุ้นๆเหมือนสถานที่หนึ่งที่มันมี Ender Dragon แต่นี่มันอยู่บนโลกของเราครับเป็นไปได้ว่าอาจจะมี Ender ไม่ใช่ Ender Dragon สิคงเป็น World Dragon <laughs> เอ๊ะคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวอะไรอยู่ที่นี่เลยนะเฮ้ยแล้วมันจะมีมาตอนไหนอะหรือว่าเป็นตอนกลางคืนเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็ได้ค้นพบ2พื้นที่นะครับเป็นดินแดน พิลึกกึกกือกับดินแดน Ender ไม่ใช่ Ender สิครับเฮ้ยเดี๋ยวเราจะมาใหม่ครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอกลับบ้านไปสร้างน้องสโนวีก่อนไป มุ่งหน้ามุ่งหน้าโอ้โห เจอน้องหมาหมาเฮ้ยน้องหมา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 โอ้โชคดีมีกระดูกเว้ยอ้าววันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมหมาตาแดงล่ะ นี่ฉีดยาแล้วอย่างจ๊ะ ห้องห้องห้อง ห้องห้อง ห้อง ห้องทำไมห้องทำไมห้องโมโหเฮ้ยไอตัวนั้นตาดำเว้ยไอตัวนั้นตาดำเว้ย ห้องห้องโอ้ยโอ้ห้อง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 หนูหนูหนูทำไมเขาตาแดงกันล่ะลูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเฮ้ยแต่ หนูหนูมากับพ่อแล้วเฮ้ยมาแล้วลูกมาเร็วมาเร็วโอ้รู้สึกว่าพวกนี้จะตาจะแดงนะครับไอ้หนูมาแล้วครับถ้าใครตาแดงต้องแลบลิ้นนะเบลอ มันจะกัดเพราะเราแลบลิ้นใส่มันนี่แหละเอาลาก่อนฉันขอพาน้องหมาตัวนี้กลับบ้านแล้วกันนะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าดินแดนใหม่นั้นมีหมาด้วยอะไรนะน้องอะไรหมาหมา <laughs> พี่ยังตามมาอยู่ที่นี่อีกเหรออะไรน้องเรารู้จักกันเหรอน้องเปล่าครับเออดีมีหมาเฝ้าเวลาเห็นคุกกี้จะได้ตบคุกกี้กัดคุกกี้ได้หนูชอบกินคุกกี้ไหมลูกชอบครับเอ้ยดีมากเลยเฮ้ยหนูเคยเห็นคุกกี้รันไหมอ๋อคุกกี้รันที่อยู่บนโทรศัพท์ป่ะครับ
อันนี้คุกกี้รันของจริงเลยลูกรันวิ่งเข้ามาตบป้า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 บเลยลูก
โอ้ยมันมืดเร็วเหลือเกินเร็วๆลูกเร็วๆลูกเราต้องไปถึงอุ้ย ถึงก่อนพ่ออีก เอาละแจ้เอ้ยเอาละปี๊บ
เฮ้ยใครแจ้ไปติดเรียกใครมานอกใจกันเหรอฮะ
นี่ ชื่อต่างกันแต่นิสัยไม่ต่างกันเลยเนี่ยนะ ปี๊บนี่คือมะหมา
ไว้ตะเถน
ไม่เคยเห็นเหรอ
อ๋อเคยเห็นที่มันเป็นพันดุร้ายอ่ะไอ้พันตาแดงๆอ่ะ
โอ้ฉันก็ไปเจอมา แลบลิ้นใส่มันละ
เฮ้ยไปแลบลิ้นให้เขาทำไมเดี๋ยวเขาก็มากัดหรอก
เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอกนะเฮ้อถึงเขากัดฉันก็ไม่กัดตอบใครทำฉันก็ไม่ทำตอบอย่างที่ทราบใครว่าร้ายก็ไม่ว่าร้ายตอบ
เฮ้ยอันนี้ก็ลากเข้าไปทุกเรื่อง
เอ้ามันเป็นธรรมชาติมันก็ต้องลากเข้าไปได้สิแจ้เอ้ยปีบ
วันไหนถ้าเกิดเรียกแจ้แล้วก็ผมจะออกจากบ้าน
ได้ถ้าแกคิดว่าแกเปิดประตูได้แกออกเลย
เดี๋ยวรอลงมัดที่บอกว่าไก่เป็นอิสระก่อนเถอะเฮ้ยเดี๋ยวจะหลู่เหลือง
<laughs> ตอนนี้แกไม่ใช่แค่รูเหลืองนะแกตัวเหลืองด้วยจะบอกให้ โอเคครับเริ่มการสร้างน้องสโนวี่กันเลยแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอา jack-o'-lantern ไปวางไว้หน้าบ้านครับจะได้สว่างสว่างนะครับผมโอเค ได้เลิกแล้ว
จะเลิกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ได้ถึงได้เลิก ได้ เลิกอ่ะเข้าใจไหมที่สะกดด้วยตอนรอเรือรอเรือ
เขามีแต่รอลิงกับรอเรือรอลึไม่รู้จักรอลึ มันสักตัวนึงในภาษาไทยอะที่มันเขียนบนถอถุงแล้วมันลากขายาวๆอ่ะ
ไปเรียนภาษาไทยไป3 2 1วาง เรียบร้อยและก็ ตึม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 
ฮะที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย
หวัดดีลูก
ว้าวคุณคือใครอะ
เอา
แล้วใครคือคุณอะ
เอาโอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราสร้าง shelter เพื่อป้องกันไม่ให้สโนวี่รับน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกเมื่อไหร่สโนวี่ตายเมื่อนั้น
อ๋อฝนตกฝนตกฝนตก
อ้าวนี่ปี๊บเดี๋ยวแกแหม เฮ้ยจริงๆเลย เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราพูดถึงแจ้บ่อยแสดงว่าแจ้คงคิดถึงเราแน่ๆเลยครับ แจ้คง ไม่รู้สิ ผมรู้สึกได้ถึงความคิดถึงของน้องเมดทุกๆคนที่คิดถึงผม โอเคครับตอนนี้เราปิด ข้างบนหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะทำชั้น2ทีหลังนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะให้น้องสโนวี่อยู่ด้านนอกหนูจะอยู่ด้านนอกหรือด้านในคะ
อยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะแต่อยู่ด้านในดีสุด
โอเค จะถามทำไมล่ะเนี่ยค่ำคืนนี้เราจะออกไปดูอีกดินแดนหนึ่งก่อนครับคุณผู้ชมครับคือดินแดนไอ้สองดินแดนนั่นแหละเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าคือมันมีอะไรเรายังไม่รู้เลยครับเฮ้ยแต่ก่อนอื่นอาหารเราจะหมดแล้วขาดแคลนต้องไปดูน้องแจ่แจ้นะฮะเอ้ยน้องปี๊บปี๊บได้ยินไหมอ๋อไม่ได้ยินโอเคน้องปี๊บปี๊บว่าผลิตไข่ช็อกโกแลตมาอีกหรือยังนะเป็นไรลูก
ไม่รู้
อ้าวหึงเหรอ
ไม่รู้
ที่พ่อเอาสโนวี่มาหนูหึงใช่ไหม
ไม่รู้
ต้องทำยังไงหนูถึงจะหายโกรธ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหนูจะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยวีเฮ้ยทะลุหายดีเลยทะลุหายไปได้ก็ดีเลย
อยู่ในคอนใจเย็นๆนะสโนวี่เข้ามาอย่างเป็นมิตร
ใช่เรามาอย่างเป็นมิตร
โอเคครับเอาช็อกโกแลตออกมาแล้วเนี่ยอยู่ในคอนถ้าเกิดหนูไม่ชอบใจหนูก็ออกไปก็ได้นะ
ตอนนี้ไล่เลยนะแรกๆนี่รัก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 จริงเหรอคะป้าป๋า
ไม่จริงลูก
ให้โกหกไม่ชอบ
ใจเย็นลูกใจเย็นเฮ้ยเรื่องของครอบครัวไอ้เราก็ไม่ค่อยช่ำชองสักเท่าไหร่เอาไว้ว่ารักกันรักกันนะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะปีบนะ
ใช่ใช่ใช่ส่วนเรื่องมับหมาผมไม่เอานะ
เอาละมาหมาไปเราจะไปผจญภัยกัน
โชคดีสำลีแปะหัวนะมะหมา
มาหมาหรือป้าป๋า
มะหมา
เฮ้ยโอเคไปอาหารไม่มีทั้งนั้นเดี๋ยวเรากินเนื้อซอมบี้รองท้องก่อนครับคุณผู้ชมครับเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้มีเนื้อหมูตกค้างอยู่นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราทอดเนื้อหมูตกค้างก่อนครับปิ้งปิ้งย่างย่างครับ เฮ้ยหนูเอ้ย หนูไม่ต้องงอนเรื่องสโนวี่ลูกนะสโนวี่เขาเป็นเด็กที่โดดเดี่ยว นานๆเกิดมาชาติหนึ่งเกิดครั้งหนึ่งลูกไม่เหมือนหนูหนูมีพวกพ้องเข้าใจไหมยูนิคอร์น
ค่ะ
ต้องเข้าใจสโนวี่เขานะ
ค่ะ
สโนวี่ก็อ้าววิ เป็นไรลูกฮะ
ทำไม ชาติหนึ่งเกิดหนเดียวเลยเหรอ
ก็พอหาดินแดน snow ยากนะลูกนะต้องเข้าใจ แล้วนานๆที่ลูกโผล่มาก็ต้องเข้าใจพ่อนี่ลำบากมากเลย เมื่อ19 part ที่ผ่านมาพ่อต้องพากเมดพอมา part นี้พ่อก็ต้องพากยูนิคอร์นกับพากหนู มันเจ็บคอลูกไปถ้างั้นเดินทางถอยไปปี๊บไปครับแต่เวลามุ่งหน้าไปดินแดนที่เราไม่รู้ว่าดินแดนอะไรนะครับเพื่อไปสืบว่ามันมีตัวอะไรบ้างและมีของอะไร drop บ้างเราจะได้วิจัยว่าที่นี่ drop อะไรมีอะไรและพอวิจัยเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านกันครับคุณผู้ชมครับแปลกจริงๆเลยครับผมมากับหมาคุกกี้ไม่เกิดเลยครับ แปลกจริงๆเฮ้ยทั้งนั้นก็โชคดีของเราแล้วล่ะไม่เจอคุกกี้ต่อไปอาจจะเจอเป็นอย่างอื่นเลยก็ได้ โอเคครับแล้วกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง โบเบ๋ครับเฮ้ยนี่แกลาพักร้อนหรือไงวะเนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราขอออกเข้าใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่แกไม่คิดจะโผล่มาให้ฉันเห็นซึ่งซึ่งหน้าเลยเหรอ นี่ฉันเหมือนเล่นไอซ์สเก็ตคนเดียวอ้างว้างโดดเดี่ยวและเดียวดายมากเลยนะ โผล่มาสักตัวก็ยังดีนะเฮ้ยเอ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 าแล้วครับมาแล้วครับสีฟ้าครับ12 นาฬิกาจะมาหมามาเร็วเร็วนับมาเร็วเฮ้ยนักวิจัยเหนือธรรมชาติลุงพีคนนี้จะเจออะไร
คุณฆ่าไก่
เดี๋ยวคนละซีรีส์อุ้ยเอาละเอาละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยมันมีปากนี่แกหนูน้อยคนโมเวอร์ชันเล็กวะเนี่ยฮะเฮ้ยเฮ้ยเวอร์ชัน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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ตีหนึ่งทีโอ้อ่อนมากครับอ่อนมากอ่อนมากโอ้ยอ่อนมากแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอเฮ้ยพอเวลาเราพูดอะไรเดี๋ยวมันต้องเจอตลอดเลยเดี๋ยวไม่พูดละเฮ้ยปากเราศักดิ์สิทธิ์จริงๆโอเคนักวิจัยเหนือธรรมชาติได้พิสูจน์แล้วว่าดินแดนอันแปลกใหม่นั้นโผล่มามีแค่4ดินแดนเท่านั้นที่เราได้เห็นกัน 1คือดินแดนมรณะ 2คือดินแดนแห่งความไร้สาระ <laughs> ไม่ใช่ ดินแดนแห่งขนมหวาน 3ดินแดนพิลึกกึกกือ 4ดินแดนแห่งความบ้าคลั่ง ใครอยู่ที่นี่คงต้องบ้าคลั่งแน่ๆถ้างั้นเดี๋ยวเราออกก่อนดีกว่า ผมว่าในเสาตรงเนี้ยมันต้องเป็นโปเกสต็อปแน่ๆถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีระหว่างที่ลุงพีเดินกลับบ้านนะครับผมงั้นไปชมกันเลยครับและผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้อง The Minecraft Animation เขาตอบว่าน้ำอะไรสะอาดบริสุทธิ์เหมือนความสุขของปวงชนทั้งหลายคือน้ำใจของคนมาจากกายรวมทั้งวาจาใจของคนเราโอ้โห แบบนี้ล่ะ ให้ลุงพีปลื้มเอาใจไปเลย ขอแสดงความยินดีกับน้องแป๊บหนึ่งนะครับยังสร้างป้ายไม่เสร็จครับแป๊บ ขอแสดงความยินดีกับน้อง The Minecraft Animation นะครับได้เป็นที่ 20 Glory นะครับแต่หวังว่า part ต่อไปเราคงจะได้กลับบ้านและเรื่องวุ่นๆจะเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั้นคุณผู้ชมต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆนะฮะเร็วๆนี้ เราจะจบซีรีส์นี้แล้วครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Minecraft Deadly World แล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกหรือว่าไม่อยากให้จบซีรีส์นี้แบบว่า please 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 ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากร่วมสนุกอยากขึ้นป้ายแบบนี้อย่าลืมติดตามช่วงท้ายรายการด้วยนะครับเอาเป็นว่าแล้วพบกันครับบ๊ายบายครับ คำถามวันนี้ถามว่าถ้าคุณโกรธคุณจะระงับความโกรธอย่างไรใครตอบได้ใครตอบดีโดนใจลุงพีลุ้นรับเป็นผู้โชคดีครับผม แล้วพบกันครับบ๊ายบาย